ดีเจ้าพ่อแม่พี่น้อง
กินไข่มาหลายวันแล้วเราเปลี่ยนเมนูพ่องเนาะนี้เราลองมาทำลาบกันดีกว่าเจ้า
วัน
เฮ้ยว่าไปเลยเฮ้อมันจะยะได้ก่อ
ไผว่าเอาบะน้ำเต้ามาเนี้ยละ
แม่นละเจ้าบัดน้ำเต้าเราจะเอาบัดน้ำเต้าเนี่ยเจ้าเอามาทำลาบกันเออเฮ้อมันน้ำเต้ามันยะลาบได้แน่นอนเจ้า
นี่ ได้
น้ำเต้าห่อลาบกันไปซื้อบัดน้ำเต้ามาจากกาดได้มาแก่นหนึ่งแก่นมอกเมาะมอกงามเลือกเอาลูกอ่อนๆมาล้างล้างปอกเปลือกฟ้านบางทีเปิ้นแก่มันจะบัดลำนะเอากระตั้งหม้อเอาไปลวกลวกในน้ำเดือดสักสองนาทีนะเจ้าควรลวกเมินเพราะว่าเดี๋ยวสีเปิ้นจะบะสดหลังจากนั้นเขาก็เอามานอกน้ำแข็งเรามาดูขั้นตอนต่อไป
บ่ กระเทียมสับสามกลีบต้นหอมซอยหนึ่งต้น เนื้อหมูสับร้อยกรัม
หมูสับใครจะซื้อมาหรือจะซับเองก็ได้เจ้า เนื้อที่น้องใช้เป็นเนื้อหมูไผ่จะใช้เป็นหมูเห็ดเป็ดไก่ก็แล้วแต่
ส่วน ขั้นตอนมาปรุงรสกัน
น้องก็ใส่เกลือผงชูรสพริกป่นข้าวคั่วกระเทียมต้นหอมคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ตอกไข่ไก่ใส่หนึ่งฟองแล้วจะได้กะนีแบบพ้นไข่ถ้าไข่มันมีประโยชน์แต่แต่หลังจากนั้นเขาก็เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยแล้วก็ทิ้งไว้สักพักมาเรามาดูขั้นตอนต่อไป ส่วนผสมของแป้งทอดน้องใช้แป้งสาลีกับน้ำปรุงรสด้วยเกลือเล็กน้อยหรือไผ่จะใช้แป้งสำเร็จรูปของโก
เตรียมของเสร็จสับเราก็มาลงมือห่อกันได้เลยเจ้า
วิธีห่อพยายามห่อบางๆ
ว่าถ้าห่อหนาเกินไป
หมูข้างในก็จะสุกยาก
วิธีการห่อก็ง่าย ๆ แบบนี้เลยเจ้า
ไปเจ้าเอาไปทอดกันดีกว่า
น้ำมันนักน้อยนะเจ้า
ทอดแต่ต้องใจไฟแห้ง
ใช้ไฟระดับปานกลาง
เอาไปทอดกันเจ้า สุกแล้วก็ตักใส่จานได้เลยเจ้า
เป็น เจ้า
เต้าห่อลาบของข้าเจ้าหน้าตาน่าทานดีกว่าเจ้า
เมนูนี้เหมาะสำหรับเป็นอาหาร
ทานเล่นหรืออาหารว่างหรือจะทานเป็นกับข้าวก็ได้เจ้าน้องต้องลาไปก่อนแล้วเจ้า
คลิปนี้
ขอบคุณสำหรับการรับชมเจ้า สวัสดีเจ้า